สวัสดีค่ะ YuiLund จากประเทศสวีเดนนะคะ วันนี้มาป่าค่ะ มาเก็บดอกกระเทียมป่านะคะ ก็ดอกเริ่มโผล่ขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ แล้วก็มีบางส่วนที่เริ่มบานนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะ มาดูก้านอวบๆเลยค่ะ นี่ โห ก้านอวบมากนะคะนี่ มาค่ะ มาเก็บกันค่ะ ดอกกระเทียมป่านะคะนี่ ล้วงลงไปลึกๆหน่อยค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นมาเลย อันนี้เป็นเทคนิคที่พี่เขาแนะนำมานะคะ แล้วมันจะได้ก้านที่แบบว่าเต็มก้านแล้วก็จะหวานอร่อยค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ โอ้ย เก็บยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าอีกมือนึงถือกล้องค่ะ นี่นะคะ บางส่วนก็เริ่มแย้มแล้วค่ะ แต่ว่าอันที่เริ่มแย้มเนี่ยก้านเขาจะใหญ่ แล้วก็อวบมาก นี่ ค่อยๆดึงมา ถ้ามาเก็บดอกนี่คือต้องใจเย็นแหละ ค่อยๆลูดแล้วก็ลูดลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมา ถ้ามาเก็บใบก็จะเร็วกว่านะคะ ไปต่อไปต่อ ก้านอวบๆค่ะ อวบสะใจมาก
โอเคไหม
วันนี้บรรยากาศดีมากนะคะ แดดออก แต่ว่าก่อนหน้านี้ฝนคงตกค่ะ ป่าจะฉ่ำมาก ป่าฉ่ำมากๆ ดอกกระเทียมป่า เดี๋ยววันนี้จะผัดใส่ไข่กิน เห็นคนสวีเดนเขาเอาไปดองนะคะ เราก็แบบเหมือนแช่น้ำส้มอะไรอย่างเงี้ย ธรรมดาไม่ใช่ดองแบบเรา แต่ถ้าทำเป็นผักส้มแบบบ้านเราอร่อยมากนะคะ เคยชิมอร่อยมาก นี่ค่ะ ได้กำหนึ่งแล้ว ไปกันต่อ เราก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะ ดอกยังออกไม่เยอะมากค่ะ ดูบรรยากาศในป่านะคะ เสียงนกร้องแบบว่า มันเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ นี่ค่ะก้านยาวๆ อุ้ย ต้องดันลงไปลึกๆนะคะ ลูดลงไปกกค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นมามันจะได้ ตรงนี้นะคะ ที่เป็นก้านขาวๆมาด้วย มันก็จะอร่อยค่ะ ตรงนี้จะหวานนะคะ นี่ค่ะ ได้กำนึงนะคะ กำที่2ค่ะ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอตอนเก็บนะคะ เพราะว่ามันถือกล้องเราก็เก็บลำบากนิดนึงค่ะ มันนั่งไม่ได้เลย เพราะว่าต้นกระเทียมป่าแน่นมาก แล้วก็ฉ่ำน้ำ ก้านสวยมากนะคะ อวบๆหวานอร่อยแน่นอน วันนี้ต้องผัดกับไข่กิน เดี๋ยวจะทำเป็นมื้อกลางวันกินค่ะ เราก็ยังเก็บอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็มีชาวสวีเดนมาเก็บด้วยนะคะ เขามาเก็บเฉพาะดอกค่ะ แล้วเขาก็ไปแล้วมาทีหลังแล้วมาทีหลังแล้วก็ไปก่อนแล้ว เขาจะเก็บเฉพาะแบบนี้ค่ะ เด็ดเฉพาะดอกไป เขาก็จะมีเมนูต่างๆของเขานะคะ เขาเรียกอะไร สูตรต่างๆว่าจะไปถนอมอาหารยังไง ส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็จะไปเอาไปแช่ในน้ำมัน เอาไว้แล้วก็เอาไปดองในน้ำส้มของเขา เราก็จะไปแบบกินกับอาหารเขาหรือว่าไปผสมในการทำซอสนะคะ นี่ก้านยาวสวยมาก พาดูบรรยากาศโดยรอบหน่อยค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาแดดออกอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากเมื่อกี้นี้เหมือนกับว่า ฝนจะลงมาค่ะ สำหรับดอกที่กำลังแย้มบานนะคะ ก้านเขาจะยาวแล้วก็อวบมากค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาลึกเรื่อยๆนะคะ ยังเก็บอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ รู้สึกภาคภูมิใจในความขยันของตัวเองเหลือเกิน มุมานะมากค่ะ เพราะว่ามันต้อง ค่อยๆดึงเนาะ เราก็ เก็บทีละก้านทีละดอกอะไรเงี้ยค่ะ มันไม่เหมือนกับ เก็บใบ ใบจะเก็บได้เร็วกว่า ถ้าตอนที่เราไม่ได้ถือกล้องเนาะ เราก็จะใช้สองมือ มือนึงแหวกใบ อีกมือนึงก็เก็บอะไรเงี้ย มันจะเร็วกว่าค่ะ ตรงนี้ก็เข้ามาลึกเรื่อยๆนะคะ ดอกเยอะมากขึ้น ดอกกระเทียมป่านะคะ ผัดใส่ไข่ค่ะ น่ากินมาก เสร็จแล้วค่ะ ผัดดอกกระเทียมใส่ไข่นะคะ สีสวยน่ากินมาก ใส่ไข่เยอะๆเลยค่ะ เมื่อกี้นี้เราทำขนมกุยช่ายนะคะ ก็มาผสมแป้งต่างๆ ก็ดูสูตรในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็เอาใบกระเทียมป่าค่ะมาทำ แล้วตอนนี้กำลังนึ่งอยู่นะคะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง ก็อีกโปรเจกต์หนึ่งก็คือ ผงกระเทียมป่าค่ะ เพื่อที่จะเอาไปทำผสมกับเกลือนะคะ ทำเป็นเกลือกระเทียมป่า อันนี้ก็กำลังอบอยู่ค่ะ อันนี้ใบกระเทียมที่อบนะคะ ก็เอามา ป่นแบบนี้ใช้มือบี้ ก็พอป่นเสร็จแล้วก็ใส่โหลเก็บไว้นะคะ แล้วก็พออยาก เอาไป หมักอาหารก็ไปหมักได้เลย หรือว่าจะไปผสมเกลือเพื่อทำเป็นเกลือกระเทียมป่านะคะ ก็จะเป็นผงกระเทียมป่านะคะ ที่ผสมกับเกลือแล้วค่ะ ก็จะเป็นเกลือฮิมาลัยไหม เกลือสีชมพู นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เราชอบมากเลยอร่อยค่ะ เอาไปหมัก หมูหมักไก่ก่อนที่จะไปย่างหรือว่าหมักก่อนที่จะไปทอดนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการทำเนยกระเทียมป่านะคะ ก็เอาหั่นใบกระเทียมป่าแล้วก็ผสมส่วนผสมที่เราชอบเนาะ อาจจะมีเกลือน้ำตาล พริกไทย ผสมให้เข้ากันแล้วก็มาผสมกับเนยนะคะ แล้วก็สูตรนี้ที่ทำก็จะใส่ผงอโรมอสไปด้วยนะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากัน อันนี้นะคะได้แล้วค่ะ เป็น เนยกระเทียมป่านะคะ ก็เป็นเนยยี่ห้ออย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเนยทาขนมปังทั่วๆไปนะคะ เราก็มาผสมแล้วก็เสร็จแล้วก็ใส่กล่องเหมือนเดิมแบบนี้แล้วก็ไว้ ทาขนมปังแล้วก็ทำเป็นขนมปังกระเทียมเนาะ อันนี้ก็เป็นเนยกระเทียมป่านะคะ จะมาทากับครัวซองค่ะ เราเก็บใบกระเทียมป่ามาด้วยนะคะ ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ผึ่งให้แห้งค่ะ แล้วก็เอาไปใส่เตาอบนะคะ ที่100องศาเป็นเวลา 30 นาทีค่ะ ก็เอามาวางเรียงในถาดนะคะ แล้วก็ คลี่ใบให้ดีๆค่ะ ไม่ให้แบบว่าพับหรือว่า ซ้อนกันนะคะ เพราะว่าส่วนที่พับหรือส่วนที่ซ้อน อาจจะไม่แห้งกรอบภายในเวลา 30 นาทีค่ะ แล้วก็ถ้าไหนมันไม่แห้งนะคะ ภายในเวลา 30 นาทีอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เกลี่ยๆแล้วก็วางไว้ข้างๆอะค่ะ แล้วก็อบอันอื่นต่อไป แล้วก็คอยจับดูพอมันกรอบแล้วก็ หยิบออกค่ะเราก็เรียงใบกระเทียมนะคะ
อันนี้เรา
บนถาดอบนะคะ แล้วก็ที่เป็นกระดาษสีขาวนั้นเป็นกระดาษอบขนมปังค่ะ ก็เรียงไปแบบนี้นะคะ ไม่ให้ซ้อนทับกัน เรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่เตาอบค่ะ เราก็ จับเวลานะคะ 30 นาทีใช้ไฟบนล่างค่ะ อันนี้ก็อบ100องศาค่ะ
ลืมบอก
ครบ 30 นาทีแล้วค่ะ แล้วก็เอาออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใบก็จะกรอบแล้ว แล้วก็สี สวยด้วยค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมมาก จากที่ได้เคยทำมานะคะ ถ้าตากแห้ง แล้วก็เอาไปป่นให้เป็นผง กลิ่นเขาก็จะไม่ได้หอมเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ามาอบที่100องศาเป็นเวลา 30 นาที แล้วก็ไปป่น แล้วก็ผสมกับเกลือ ก็จะมีกลิ่นหอมฉุยออกมาค่ะ ในขณะที่แบบใช้อะไรเงี้ย คือเปิดกระปุกมา แล้วก็จะมีกลิ่นหอม เราเอามือจับดูว่ามันกรอบแล้วนะคะ เราก็เอาออกมาพักไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะป่นพร้อมกันไปเลยค่ะ เราก็จะเอามา ป่นค่ะ โดยการที่บีบๆแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็ ก้านใบนะคะ ในส่วนที่มันอาจจะหนามากอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มันไม่กรอบก็คือเลือกออกได้นะคะ อย่างเช่นอันนี้ค่ะ มันก็ยังเหนียวๆอยู่ ก็เราก็จะเอาทิ้งไป ก็ถ้าให้ป่นมากๆเลยก็จะดีนะคะ ถ้าจะไปผสมกับเกลือ แต่ถ้าจะ ไว้ใช้แบบนี้ก็คิดว่าไม่จำเป็นต้องป่นมากนะคะ โอเค ก็พอป่นเป็นที่ถูกใจแล้วนะคะ ก็ เก็บใส่โหลไว้ค่ะ อันนี้ก็เป็น ดอกและก้านกระเทียมป่านะคะ เราเอามาล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็แบ่งครึ่งค่ะ ไม่ให้ยาวจนเกินไปแล้วก็เดี๋ยวจะลวกค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเอา ดอกกระเทียมลงไปค่ะ แล้วเราก็จะทิ้งไว้ให้น้ำเดือดอีกรอบหนึ่ง เราก็จะเอาขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำที่ เราใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ โอเคน้ำก็เดือดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะตักออกมาแล้วก็ใส่ตะแกรงไว้นะคะ เพื่อให้เขาสะเด็ดน้ำค่ะ ก่อนที่จะเอาใส่ถุง เก็บแช่แข็งไว้กินนะคะ อันนี้ก็เป็นหม้อที่2นะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดค่ะ โอเคค่ะ เดือดแล้วค่ะ ออกได้แบบสีเขียวสวยมากเลยนะคะเนี่ย ก็ปล่อยให้สะเด็ดน้ำค่ะ อันนี้เราทำซี่โครงหมูย่างนะคะ ก็โรยเกลือกระเทียมป่าไปค่ะ กลิ่นหอมฉุยเลย อันนี้ก็เป็นดอกกระเทียมป่านะคะ ที่เราหั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะผัด แล้วก็ใส่ถุงแช่แข็งไว้ค่ะ อันนี้ที่เราทำนี่นะคะ ก็เพื่อเป็นไอเดียเนาะ เราก็เป็นการทดลองของเราด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง เราชอบค่ะ สนุกดี ก็ทำอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ เพื่อดูว่าเป็นยังไง โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จะผัดดอกกระเทียมป่านะคะ กระทะร้อนๆเลยค่ะ ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่กระเทียมป่าลงไปค่ะ ดอกและก้าน ทำเหมือนผัดผักทั่วไปนะคะ เราจะใส่ซีอิ๊วละกัน ใส่อารมอสนิดนึง ก็ใส่ซีอิ๊วหน่อยเดียวนะคะ ใส่ซีอิ๊วลงไปผัดด้วยโอเค เราคิดว่าพอแล้วแหละ เดี๋ยวก็จะเทใส่ถ้วยไว้นะคะ เราก็ทิ้งให้เย็นแล้วค่อยใส่ถุงเพื่อแช่แข็งเก็บไว้ค่ะ ใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบลวกก็เขียนไว้ว่าดอกลวกนะคะ แล้วอันนี้เป็นดอกผัดก็เขียนไว้ด้วยว่าดอกผัดนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่ตู้แช่แข็งเก็บไว้ค่ะ ก็พอดีว่าทอดมะเขือนะคะ แล้วทีนี้แป้งทอดเหลือนะคะ ก็เลยว่าจะลองทำดอกกระเทียมป่าชุบแป้งทอดดูค่ะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ลองเลยค่ะ เราก็ผสมแป้งนะคะแบบนี้ แล้วก็หยิบทีละดอกเลยค่ะ ดูว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ก็ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ดอกกระเทียมป่าทอดค่ะ นี่ค่ะ หอมมากเลยอ่ะ ขออนุญาตชิมนะคะ อร่อยดีนะ กินกับน้ำจิ้ม อร่อยค่ะ ต่อมาพามาดูอันนี้ค่ะ ปอเปี๊ยะใบกระเทียมป่านะคะ เราก็ทำไส้ปอเปี๊ยะโดยใส่ใบกระเทียมป่าไปด้วยค่ะ อร่อยนะคะ เราชอบมาก อันนี้เราเป็นไส้ที่เป็น วุ้นเส้นหมูสับนะคะ แล้วก็ ใบกระเทียมป่าค่ะ นี่นะคะ จะเห็นเป็นใบกระเทียมป่า อร่อยค่ะ เราชอบ